สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สสบัญชีรายชื่อในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายชัยธวัชตุลาธนเปิดเผยว่าได้ส่งหนังสือถึงนายไชยามพวานมั่นเพียรจิตสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลแจ้งให้ปฏิบัติตามมติคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลในการประชุมเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีเนื้อหาระบุว่านายไชยามพวานฝ่าฝืนวินัยสมาชิกพรรคก่อให้เกิดความเสียหายต่อพรรคกรณีแสดงออกในทางตรงข้ามกับอุดมการณ์อันเป็นค่านิยมที่สำคัญของพรรคโดยประการที่ทำให้พรรคเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างร้ายแรง และกระทำการล่วงเกินคุกคามหรือก่อความเดือดร้อนรำคาญทางเพศต่อบุคคลอื่น อันเป็นความผิดวินัยร้ายแรงตามข้อบังคับพรรคก้าวไกล ต่อมา 2 พฤศจิกายน 2566 กรรมการบริหารพรรคก้าวไกลพิจารณากำหนดโทษตามการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงโดยการตัดสิทธิ์ที่พึงมีในฐานะสมาชิกพรรคและกำหนดเงื่อนไขให้นายไชยามพวานต้องดำเนินการ แถลงยอมรับผิดและขอโทษในทางสาธารณะต่อสังคมกับผู้เสียหายทั้ง 3 อย่างจริงใจต่อการกระทำผิดทางวินัยดังกล่าวให้เสร็จสิ้นในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ชดเชยเยียวยาความเสียหายตามสมควรแก่กรณีต่อผู้เสียหายทั้ง 3 รายภายในระยะเวลาอันสมควรโดยกำหนดให้ต้องแจ้งหลักฐานการดำเนินการเยียวยาความเสียหายต่อกรรมการบริหารพรรคและในการแถลงตามข้อ 1 ต้องแถลงมาตรการเยียวยาความเสียหายโดยสังเขปด้วย ยุติการก่อความเสียหายต่อผู้เสียหายทั้ง 3 รายโดยทางตรงและทางอ้อมโดยทันทีนับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งคำสั่งนี้ ยุติการกระทำอันเป็นการล่วงเกินคุกคามหรือก่อความเดือดร้อนรำคาญทางเพศหรือกระทำการขัดขืนหรือแย้งต่ออุดมการณ์และข้อบังคับพรรคต่อบุคคลอื่นใดตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งสมาชิกพรรคตลอดสมัยการเป็นสส ทั้งนี้เนื้อหาในหนังสือยังระบุว่าหากนายไชยามพวานไม่ดำเนินการตามเงื่อนไขที่กำหนดภายในระยะเวลาดังกล่าวถือว่านายไชยามพวานฝ่าฝืนคำสั่งหรือมติของกรรมการบริหารพรรคอันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงมีบทลงโทษขั้นสูงสุดคือการให้พ้นจากสมาชิกภาพซึ่งจะเป็นเรื่องต้องพิจารณากำหนดโทษโดยที่ประชุมร่วมต่อไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ